ช่วงเวลาไหนที่เราจะสะกดจิตคนแล้วได้ผลที่สุดจะเข้าไปในจิตใต้สำนึกเขา หลอกสมองแล้วเข้าไปในจิตใต้สำนึกโอเคอธิบายก่อน นะครับจิตใต้สำนึกอยู่ตรงไหน จิตใต้สำนึกเป็นจุด เป็นสมองเซเลมัสนี่จิตใต้สำนึกอยู่ตรงนี้สมองเซเลมัส นะครับเป็นรีเลย์คือ หลังจากเวลามีข้อมูลข่าวสารอะไรเข้ามาก็แล้วแต่นะที่เราสัมผัสนะครับคือนะครับมันจะเข้ามาที่แมนเดล่าก่อนเนี่ยเป็นตัวตัดสินเลยแล้วก็ส่งไปที่รีเลย์คือทาลามัสเนี่ยสมองส่วนเนี้ยมันเป็นตัวคุม หัวใจเต้น นะ หัวใจเต้นยังไงหรือว่าหายใจเข้าตอนเนี้ยหายใจเข้า นะครับเข้าหรือออกเพราะมันเป็นอัตโนมัติถูกป่ะถูกควบคุมโดยสมองจิตใต้สำนึกไงจิตใต้สำนึกทำโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่รู้คือสมองทาลามัสซึ่งมันอยู่ใต้สมองคอร์เทกซ์สมองตรรกะเหตุผลน่ะที่ใหญ่ที่สุดนะครับแต่นะครับการที่จะสะกดจิตคุณน่ะคนน่ะถ้าคุณน่ะหนึ่ง นะคุณไม่รู้เวลา ว่าสมอง คอร์เทกซ์สมองส่วนบนน่ะ สมองที่คิดตรรกะเหตุผลเนี่ย นะถ้ามันยังทำงานเต็มที่ นะครับคุณจะสะกดจิตคนยากมากเพราะมันจะคิดด้วยตรรกะเหตุผล มันจะไม่เชื่อคุณ มันจะมากองก่อนนึกออกไหม มันจะมากองก่อนดังนั้นช่วงเวลาที่จะสะกดจิตคนน่ะได้ดีที่สุดคือต้องรอให้สมองเธอเนี่ยอ่อนล้าหรือยังทำงานไม่เต็มที่สมองที่คิดตรรกะเหตุผลน่ะ นะหรือสอง คุณต้องมีคำพูดที่หลอกสมองอันนี้ครูสอนในคอร์สนี้ นะครับ Dark Game สะกดจิตให้คลั่งรักเป็นชุดคำพูดหลอก ทำให้สมองส่วนนี้จับไม่ได้ว่าคุณกำลังหลอกสะกดจิตเขาอยู่ นะแต่วันนี้ นะครับอันนั้นครูสอนในคอร์สแชร์ไม่ได้เนาะของฟรี ครูก็ต้องให้เกียรติคนที่เขาลงทุนกับตัวเองอะนะครับลงทุนกับความรักคือเขาเห็นว่าความรักเขามีค่าพอที่เขาจะลงทุนนะแต่เวลานะครับที่สมองส่วนนี้ นะมันยังทำงานไม่เต็มที่หรือมันอ่อนล้าแล้ว นะมันจะจับไม่ได้เวลาคุณพูดอ่ะมันเหนื่อยแล้วไง มันทำไอ้สมองส่วนนี้เวลามันใช้งานอ่ะมันใช้พลังงานเยอะเหมือนเวลาเหมือนแล้วมันเหนื่อยง่ายเหมือนเวลาที่คุณคิดเลขอ่ะคุณเรียนเลขอ่ะคุณจะรู้สึกโคตรเหนื่อยเลยคุณไม่ได้ทำอะไรนะ นั่งเรียนเฉยๆแต่ทำไมเหนื่อย นึกออกไหมเพราะสมองส่วนนี้มันกินพลังงานมากดังนั้นนะต้องสะกดจิตตอนสมองส่วนนี้มันเหนื่อยล้าหรือยังทำงานไม่เต็มที่เวลาแรก ตื่นนอน ไม่เกิน30นาทีหลังจากที่เขาตื่น สมองยังไม่เฟรช สารอาหารยังขึ้นไม่พอ นะคุณจะคิดอะไรไม่ค่อยออก นะดังนั้นตอนเช้า นะครับเวลาแรกที่จะสะกดจิตคนคุณอยากให้เขา ทำอะไรตามคุณอะ30 นาที ไม่เกิน30 นาทีหลังจากเขาตื่นนอนคุณพูดไป พูดซ้ำๆย้ำๆสมองตัวนี้ยังไม่ทำงาน มันหลุดเข้าไปได้มันหลุดเข้าไปในทาลามัสได้ นะ ครูบอกจะให้3ใช่ป่ะให้3เวลาจริงมันมีมากกว่านั้นอันนี้ครูสอนในคอร์สนะก็ต้องให้เกียรติคนที่เขาเนาะลงทุนกับ ความรักของเขาอะนะครับเขาเห็นความรักเขามีค่านะเขาก็เลยมาลงทุนนะ เวลาที่2คือหลังจาก สามทุ่มครึ่ง พอสมองทำงานมาทั้งวันแล้ว สมองทำงานมาทั้งวันแล้วนะมันเหนื่อยแล้ว คราวนี้ หลังจาก สามทุ่มครึ่ง อ่ะคุณพูดไป คุณสะกดจิตเขาไปวิธีการสะกดจิต คุณรินน้ำให้เขาแก้วนึง หลัง สามทุ่มครึ่ง รินน้ำพี่ดื่มน้ำนิดนึงเดี๋ยวจะนอนแล้วนะพอเขาดื่มน้ำนี่พี่เห็นไหม พี่มีหนูในชีวิตแล้วชีวิตพี่ดียังไง สะกดจิต พี่มีหนูในชีวิตแล้วชีวิตพี่ดียังไง เห็นไหมสะกดจิตมัน ให้มันรู้ให้มันให้นี่ให้มันเข้าไปในสมองที่มันไม่คิดอะสมองอัตโนมัติว่าเฮ้ย ถ้ากูมีไอ้นี่แล้วชีวิตกูดีว่ะ เห็นไหม เห็นไหม ไม่ใช่ไป นะไปงอนนะคุณ SV นะเห็นแวบๆนะคุณก็สะกดจิตเขาอีกแบบเหมือนกันคนสะกดจิตเขาว่าคุณคือพื้นที่น่าเบื่อ น่ารำคาญเดี๋ยวเขาจะเตะคุณออกจากชีวิตโดยอัตโนมัติโดยที่เขาไม่รู้ด้วย เขาอาจจะคิดว่าคุณดี แต่เพราะคุณ ไม่รู้การทำงานของสมอง นะครับ นะ หลังจาก สามทุ่มครึ่งแล้วก็อีกหนึ่งเวลาคือ30นาทีก่อนนอน30นาทีก่อนนอน สมองไม่ไหวแล้ว อยากหลับแล้ว สมองคิดมันไม่ทำงานแล้ว นั่นแหละสะกดจิตเขา ซ้ำๆย้ำๆการสะกดจิตใครคุณดูโฆษณาคุณไม่มีทางดูครั้งเดียวแล้วซื้อคุณต้องเห็นบ่อยๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นยี่ห้อใหม่หรือสินค้าใหม่ที่คุณยังไม่เคยเห็น คุณต้องเห็นซ้ำๆซ้ำๆย้ำๆเดี๋ยวคุณจะซื้อ โอเคไหม3เวลานะแต่ถ้าเกิดจริงๆมันมีอีก3เวลาทั้งหมด6เวลา นะแล้วก็มีชุดคำพูด นะที่คุณไม่ต้องคิดเองเลย ก๊อปปี้ไปใช้ ครูสอนในนี้ สำหรับคนที่เห็นว่าความรักมีค่าพอที่จะลงทุนนะ Dark Game สะกดจิตให้เขาคลั่งรัก